มาอีกแล้วสำหรับ โตโยต้า วีออส สีหายาก นานๆมีมาทีพี่ๆค่ะรีบจับรีบจองให้ไว ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังหารถใช้งานแล้วชอบ วีออส นะ แล้วอยากโดดเด่นไม่เหมือนใคร บอกได้เลยป้ายแดงสีนี้รอนานมาก ราคาก็ดีนะคันนี้พี่ๆท่านใดสนใจดูต่อในคลิปยาวให้จบนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับเซลล์อิ๋วเพชรยนต์อีกครั้ง อี พี นี้เรามาดูอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับสาวกแบรนด์โตโยต้าแบรนด์หนึ่งในใจคนไทยนะคะ มีอายุในประเทศไทยมากกว่า หกสิบ ปี การันตีได้ถึง ความ การันตีได้ถึงคุณภาพนะคะ ชื่อเสียงนี้ถ้าอยู่ไม่ได้ไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้อ้าววันนี้มีมานำเสนออีกหนึ่งคันสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ วีออส ไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน รถเก๋งขนาดกลางนะคะ ราคาดีราคาเบาหั่นลงมาจากป้ายแดงมากกว่า สามแสน สี่แสน บาทพี่จ๋ารถคันนี้ วีออส คันนี้นานๆทีได้สีนี้เข้ามารีบจับรีบจองกันให้ไวลูกค้าท่านใดที่กำลังชื่นชอบนะคะกำลังมองหาไม่ต้องตัดสินใจนานเลยนะคะอิวมีมาให้แล้วได้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว จี อีกต่างหากนะคะ รุ่นนี้สวยๆ เป่งๆ ปังๆ ใหม่ๆ ไม่แบบน้อยๆ ไปเลยใช้งานแบบดีๆนะคะอ่ะเรามาดูในรายละเอียดของตัวน้องกันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เพื่อประกอบการตัดสินใจแต่ถ้าสนใจแล้วนะ แนะนำนะคะ รีบจับรีบจองกันให้ไวเข้ามาหาอยู่ได้ที่เพชรยนต์นะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ กรุงเทพมหานครที่มีนบุรีนะคะ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง หรือจะติดต่อเข้ามาด่วนๆจีๆเลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ งานเร็วงานไวไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่ลองดูซิว่าอิ๋วจะจัดให้ได้ไหมอ่ะมาดูนะคะ มาดูส่วนประกอบของน้องบ้างนะ ตัวนี้บอกเลย คันนี้บอกเลยนะคะ คุ้มๆ ใครได้ไปคุ้มๆนะคะ ปี สองพันสิบสาม แล้วดูไฟน้องนี่เล่นไฟให้ดูกันเลยดีกว่านะคะ ตัวไฟนะคะ ไฟคู่หน้านะคะ ไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ จัดมานะคะ ไฟเลี้ยวแบบนี้ เก๋ๆ ใครทำให้นะคะ ใครทำให้นะคะ หาที่ไหนได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องมาเสียเงินเพิ่มอีกแล้ว อย่างเก๋ อย่างเท่ อย่างหล่อเลยนะพี่จ๋า โครเมียมนะคะ โครเมียมกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าโครเมียม ได้มาตัดกับสีเดียวกันกับตัวรถ ตัวรถเขาเรียกสีอะไรกันนะ แต่ถ้าเรียกภาษาบ้านๆน่าจะเป็นสีเบจได้นะพี่นะ อ้าวกันชนหน้านะคะ พร้อมสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยพี่ พี่มาดูนะคะ ไฟคู่หน้าไม่มีส่วนไหนไม่มีข้างไหนนะคะ ที่จะมีรอยแตกรอยเหลืองคราบเหลืองไม่มีให้ดูกันใกล้ๆชัดๆ รอยต่อระหว่างกันชนแนบชิดสนิทกันพี่จ๋าล้ออัลลอยล้ออัลลอยจากโรงงานเรียบร้อยล้อแท้จากโตโยต้า ยางใช้ได้อีกนานๆคุ้มๆขอบสิบห้านะคะดูแลกันยาวๆนะพี่นะอ่ามาดูนะคะมุดมาข้างในกันหน่อยนะอ่าเห็นไหมจ๊ะ แน่ไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะคะตัวโช้คนะคะไม่มีเปลี่ยนแน่นอนในไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยพี่คะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลหน้าฝนแล้วนะคะหน้าฝนแล้วมีมาให้เรียบร้อยไฟตัดหมอกนะคะพี่จ๋าเอาติดฟิล์มมาให้ด้วยไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วพี่เอ้ยสบายใจได้นะคะถ้าซื้อน้องมานะอ่าต่อไปกระจกมองข้างได้ไฟเลี้ยวมาให้พร้อมเรียบร้อยเบ้ามือจับเปิดเข้ามาดูด้านในกันพี่เอ้ยโครงสร้างค่ะโครงสร้าง ดูชัดๆในโครงสร้างของส่วนประตูนี่อยากดูอยากเห็นน้องตัวจริงก็เข้ามาหาอยู่ได้ตลอดร้านเปิดหกโมงเช้า ขอประทานภัยร้านเปิดนะคะเก้าโมงเช้าปิดทำการหกโมงเย็นแต่สามารถอยู่รอพี่ได้ขอแค่พี่มีใจที่จะตามมานะพี่จ๋าถ้าชอบนะไม่ต้องคิดนานนะสีนี้มีคันเดียวเลยจริงๆนะคะมีคันเดียวเลยจริงๆรถของเราอยู่ไม่นานนะมาแป๊บๆก็ไปนะพี่นะอ่าโครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบภายในสะอาดนะคะ พี่เอ้ยเห็นไหมคะเบาะผ้านะเบาะผ้า อย่างสวยนะคะสีดำเดินได้สีน้ำเงินข้อดีของเบาะผ้าคืออะไรรู้ไหมบ้านเราเป็นประเทศเมืองร้อนจอดรถตากแดดไว้สักยี่สิบนาทีสิพี่เอ้ยถ้าเป็นเบาะหนังนะคะรับรองนั่งไม่ได้เข้าอยู่ในรถนี่หืมซ้อมตกนรกกันเลยทีเดียว <laughs> แต่เบาะผ้าของเราโอ้ยสบายมากเข้ามาในรถนั่งได้สบายชิลๆนะคะไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้ตัดออกไปเลยนะคะด้านในนะคะสภาพยังสวยนะนะคะสภาพยังสวยนะคะ รับรองใช้งานได้ทุกจุดพวงมาลัยให้มานะคะนี่ควบคุมเครื่องเสียงนะคะควบคุมเสียงโดยพวงมาลัยเรียบร้อยทุกอย่างนะคะเป็นระบบอัตโนมัติให้แล้วเรือนไมล์เรืองแสงมีจอแสดงผลให้นะคะเกียร์อัตโนมัติไม่ต้องห่วงนะคะ อ่ารถนี้ค่อนข้างดีนะดูติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยคิ้วกันสาดนะคะก็มาให้หน้าฝนนี้เรานึกถึงใส่ใจห่วงใยไปติดเพิ่มก็เสียเงินเป็นพันนะพี่จ๋าอ่าเห็นไหมจ้าโครงสร้างประตูด้านผู้โดยสารกระจกนะคะโลโก้ยังอยู่ครบสี่ประตูสี่บานไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะพี่อ่ามาดูนะคะห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะให้ดูชัดๆชัดเจนเลยนะคะค่อนข้างที่จะกว้างนะพี่คะ ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะโครงสร้างตัวรถของประตูนะคะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะให้ดูชัดๆนะพี่ อ่านี่เคปลามาให้เรียบร้อยพี่เอ้ย ไฟคู่หลังนะคะสวยๆแจ่มๆสเกิร์ตติดมาให้เรียบร้อยดูท่อแต่งซิ่งอย่างหล่อๆนะพี่พร้อมกล้องมองหลังติดมาให้ด้วยนะคะ นี่นะไม่ต้องห่วงเลยเรื่องสภาพรับประกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีชนหนักแน่นอนพี่สบายใจได้รถของเราไม่มีประวัติแน่นอนที่จะเป็นประวัติชนหนักอย่างนี้จมน้ำเปลี่ยนเกียร์ตัดแต่งเครื่องเปลี่ยนเครื่องเราไม่รับมานะพี่เราไม่รับนะคะมีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะคะไม่มีติดไฟแนนซ์จากที่เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนบริษัทของเราเป็นอันดับต้นๆถือว่าใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของมีนบุรีเลยก็ว่าได้เป็นเบอร์ต้นๆของกรุงเทพเลยก็ว่าได้พี่คุณภาพดีนะคะไม่แพ้ที่ไหนอยู่แล้วนะคะรถของเราเกรดไม่ดีเราไม่รับเข้ามานะพี่ถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสนใจติดต่อกดแจ้งเตือนในช่องอิ๋วขายรถมือสองได้นะคะมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ต้องการนะพี่จ๋าสนใจนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อให้ไม่พลาดนะคะไม่พลาดในการอัปเดตข้อมูลอัปเดตข่าวสารอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะถ้ามีข้อใดสงสัยมีรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมติดต่ออยู่เข้ามาได้นะคะหรือมาหาอยู่ได้นะคะตามช่องทางที่ให้ไว้นะพี่นะสำหรับ อี พี นี้คลิปนี้นะคะถ้าให้ข้อมูลยังไม่ครบถ้วนด้านใดต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะถ้าต้องการ สอบถามนะคะถึงรายละเอียดตัวรถอย่างชัดเจนนะคะแอดมานะคะแอดเข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะเดี๋ยวส่งข้อมูลให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะถ้าให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี สอง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องห้องเครื่องของน้องและในส่วนของด้านท้ายของน้องดูอย่างละเอียดดูวิธีการใช้งานด้วยเจอกันใหม่ อี พี ถัดไปจ้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ